เศร้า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  เฮ็ดเฮ็ดเศร้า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  โอ้ยจะมาไหนคนเดียววะดิฮะ เศร้าเศร้าอย่าเฮ็ดโอ้ย
เฮ็ดหยังวะนี่เป็นหยัง อภิวาทนาสิเนสานิจังวุฒปจายิโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังปีปานิโนเอตวตาม สัมปะตังปุญญังสัมปะตังสัพเพเทวานโม อภิวาทนาสิเนสานิจังวุฒปจายิโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังปีปานิโนเอตวตัม ปุญญังสัมปะทังสัพเพเทวาอนโมทันตุ อาภิวาทนาสินิจานิจังวุตปจายิโนจตารโอธรรมวัฏันเตียน ภารังปีปานิโนเอตวตาจามิสัมปตัง สัพเพเทวานโมทันตุ เส้นทาง กลางหมู่บ้านเนาะ สองภาคทาง ฝนบ่ตกแต่น้ำขัง ทายเบิ่งน้ำแกงแม่ ได้ข่าวว่าน้ำแกงขึ้น อาภิวาทนาสิเนจานิจังวุตปจายิโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังปีปานิโนเอตวตัม ปุญญังสัมปะทังสัพเพเทวาอนโมทันตุ ยุย ทาง นี่แหละทางในหมู่บ้านเนาะ อุปสรรคในการบิณฑบาต จืดเจอ ย่านแต่เมิน สวัสดีครับหลวงพี่ โอ้หลวงพี่ทำความสะอาดด้านวัด
ถ่ายจัวนอนพุ่นนะขน่อย
มาดูหลวงพี่
ถ่ายจัวนอนพุ่น โอ้
เก็บทำความสะอาดลานวัด ใกล้จะออกพรรษาแล้วหลวงพี่ว่า ทางอาจารย์ยอดไปด้วย
เด็กหน่อยเด็กหน่อยยุ่งเหี้ยนะฮะ
คิดดีกับซีด
ที่สิบอีกนะ
คิดแล้วล่ะ แค่เล็กหน่อยห้องให้
ทำไมมันเตะบานอยู่ฮะ หาถ่ายเด็กหน่อยนะ
นะถ่ายหลวงพี่ก่อน เข้าไปถ่ายเด็ก
ถ่ายเด็กหน่อย
มาดูหลวงพี่ทำความสะอาดก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หายตัวเป็นเว้ยเฮ้ย
<laughs> หลวงพี่บอกว่าหลวงพี่จะหายตัว ไม่อยากเข้ากล้องแล้ว ฝนหยุดตกแค่วันเดียว ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ถ้าฝนไม่หยุดก็เลยไม่ได้กวด แต่น้ำเนาะน้ำอยู่ น้ำทางเข้า ทางเข้าวัดยังเหมือนเดิม ยังขังเหมือนเดิมแก้ไขยังไงก็ไม่เสร็จสิ้น
โอ้ยมันจะเป็นบ่อปลาอะไรกันเนี่ย
น่าจะเอาปลามาปล่อยนะหลวงพี่
อืม โอ้ยหายคนเดียวไป
เอาเอามาอัปเดตหลวงพี่ ใช่เก็บกวาดด้านวัด
เป็นอยู่ใช้ได้เนาะคือว่าถ่ายหูเนาะ หัวหน้าหัวหน้าเขากล้อง
นี่ละเป็นดาวยูทูบเบอร์ก็ต้องทำใจหน่อยนะหลวงพี่
หัวหน้าวัน มาเขากล้อง ไป
เหลืออีกกี่วันนี่หลวงพี่ออกพรรษา นับวันได้ไหม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดวัน ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดเหรอ
บ่
สิบเอ็ดเลยเหรอ ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันนะ
บ่สิบเอ็ดวัน ไปช่วงเฮือเด้อ
นะมีบุญช่วงเฮือเมืองปากเซ่เนาะ
ปากเซ่ปากได้
ปากเซ่ปากได้แล้วก็เวียงจันทน์
อืม
แข่งมือเดียวกัน หลวงพี่ก็คงจะได้ไปแค่เมืองปากลายนั่นแหละ
ไปสอบเฮือเด้อหัวหน้าเด้อ
อืม
ไปนะไปเพื่อเมื่อ อ่าแล้วไป กล้องนี่
อืม
มีคนเบิ่งเหรอ
ไม่รู้ มีใครดูบ้าง อัปเดตให้ญาติโยมได้ดูบ้าง ชีวิตประจำวันของหลวงพี่ แต่ต้นไม้นี่นะ ยังไม่ได้ตกแต่งเลย
บ่ได้สิตัด บ่
ฮะ
บ่ได้สิตัด
ให้มันแห้งก่อน พื้นมันยังเปียกยังเปื้อนอยู่ อ่ะ หลวงพี่ก็เก็บไปกวาดเสร็จแล้ว เฮ้เบิดบัว มันสิอยู่บ่ได้บ่เนี่ย ดินมันก็หลุดสุดไปบ่ดอก น้ำมามังหัวไปเบิดเนาะเลยไม่เฮ็ดหัวมื้อนี้
อ๋อต้องแต่ว่าข้างใน สบายอยู่วัดเลยข้างใน ธรรมชาติคือธรรมชาติทำลาย
ออกแรงงานออกแรงงาน ไปบ้างก็มาซอยกันเด้อญาติโยม
โอ้ มาถ่ายเอาเจ้านี่บ่นี่
ใช่ มองคำได้เอ้ย
โอ้โหเฮ็ดคืนบ่นี่
อืมทำให้คือเขา
โอ้
เนี่ยสำเร็จ เห็นแล้ว ได้แล้วบ่พอแล้วบ่
อีกอันหนึ่ง โอ้ดักขวบผู้ใดเด้อเลย พอแล้วพอแล้ว นี่พอซ่อนใส่หมองหมองมัน นี่ก็ได้ หมองมันดินสิโยนนะเบิ่งเนาะ ที่ที่เขาโดด ก็งานก็ไปพุ่นเลยก็ได้ปะ พอพอมาพี่มาพี่เครื่อง พอละ
ตัดลักเยอะไหม
อืม พี่น้องวันนซักซ่อมเพื่อกันอีกแล้ว
โอ้ยนี่มืดมือนะ
เน้นบ่มื้อนี้
บ่บ่ตัวนี้ก็สำเร็จ ตัวตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้
จิบหายแล้วบัดนี้เฮ็ดจังได๋สิ โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่นี่ บ่ได้มัดเถิงแล้ว ลืมสูตรกะ อืมอืมอืม มามาหลวงพี่มาบางแล้วก็มาเฮา มื้อนี้เฮามีมือกล้อง
สุกมาผมว่านั่นนะ
ลุกขึ้นไป แทนที่จะเอาทางนี้ขึ้นเทิงเนาะ
เออ
เอ้า
ตามก็ต่อไปเลย
ไง บ่ได้เรื่องอีก
โอ้ย
โอ้คือห่างแท้ ขาดบ่มันคง
ไม่เหนื่อยเนาะ
มามามาผู้ใดบ้างก็มาซอยกันมาทั่วนี่มามามา พวกกระเทือนเลยบ่ฮอด
ตัดถึง มันฟันเก็บเนาะ
อืม พอละพอละ มื้อนี้ก็ได้พากันมามาถั่วเนาะ มาถั่วมาเท้า
ครับเข้าไปเลย
โอ้เด็กหลวดสิบ่ขาดบ่เนาะใหม่คือห้าวใหญ่สิเด้
อายัง อายังทำไม่รู้ ตุ สูงโพดอายัง
แม่นมันสูงโพดสิบ่ได้สีห้าว
อายังหาเนาะ
มันอย่างดีตัว
อันนู้
อาจารย์มื้อนี้จะทายขาน้อยเด้อ บ่ขอเข้ากล้องมื้อนี้ เออมาโดด บ่ขอเข้ากล้องบ่ขอเข้ากล้องมื้อนี้ ปวดหยางมาใส่โอ้ยอะไรเบาเด้ บ่ขอเข้ากล้องมื้อนี้ โอ้ยอะไร ฮะ บ่ขอเข้ากล้องมื้อนี้ เน่ๆพ่อ
ยินว่า เฮ็ดห้าวจับมันเด้ออย่าพอสุดตัวแล้วโตก็เจ็บแขน ฮะ
ยังบ่ยังบ่มื้อนี้เข้ากล้องบ่ได้ยังบ่
ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ ก็เหลืออีกบ่หลาย เลยคอนแล้วเลยครึ่งมาเดียว หมดเจแล้ว ใกล้สิได้แล้ว นี่ก็มาจอดแล้วเนี่ย หัวหน้าคุมงานก็มี ถือว่าสำเร็จไปแล้วเนาะมื้อนี้ใบหลายเติบ นี่ละคนพ่อไม่พ่อมันก็ไหวเนาะเฮ็ดหยังไปพึบพับพึบพับมันก็ไหว
ยานในเตยเฮ็ดมึงว่ะ บาตี มีลำท่าน ตัว นักตึกกล่องเกียร์ จะเกิดเป็นกล่อง คนบ้าตี
เจ้าเนี่ย
ตัวบ้าตี
คนบาละแปดสี่เจ็ด
คนว่า
แปดสี่เจ็ด
คนบ้าค่ะ
คนบาเจ้าเลย
ตัว อาตีเอาคนมาอยู่เนี่ยคนบ้าตี
เจ้า ไม่ได้เป็นคนบา
มันเคยบ้านี่บ้าอยู่เดียว
ผมพูดว่า
เรียก
แต่ว่าท้าตีแล้วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีหลวกเนี่ยตึ้ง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  ก็คือคนบ้านเจ้าหรอก
ไม่คนบริบาวัดโยกเพื่อจะมาตีกัน
ผมก็ติดมาเขายกซ้ำคน ต่อไปเลย
เอื้อ ตีสามบาทแต่ว่า
ตีช่องบ้านเอา
เอื้อยังไงน่ะหน้าปิดบัง ไม่สิดัง
โอ้จะบ้า บ้า เขาเอิ้นคุณบ้า
เขา
คือเจ้าเขาเอิ้นคุณบ้า
เอาไปเอินจากเรือให้เจ้ามาเนี่ย
เจ้า
หนึ่งบ้านแล้ว
กำลังเฮ็ดสถิติ
โอ้
กำลังฟ้อน
ไอ้วะ
กำลัง
เรียกไปเบิ่งอะ